เรื่องราคาที่ดินที่ปรับเพิ่มขึ้นแต่ว่าปรับในอัตราที่ลดลงมากเลยทีเดียวนะคะก็จะส่งผลต่อภาคอสังหาริมทรัพย์ในครึ่งปีหลังอย่างไรวันนี้เราได้รับเกียรติจากดร.วิชัย วิรัตกพันธ์ผู้ตรวจการธนาคารอาคารสงเคราะห์และรักษาการผู้อำนวยการศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์ตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วไปสวัสดีพูดคุยกันเลยค่ะสวัสดีค่ะท่านดร.วิชัยค่ะ
ครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะขอบพระคุณนะคะที่สละเวลาค่ะแต่ว่าวันนี้ค่ะเรื่องที่ประชาชนสนใจนะคะนั่นก็คือเรื่องของที่ดินเปล่านะคะเป็นที่ดินเปล่าก่อนการพัฒนาซึ่งทางศูนย์ข้อมูลของทางธนาคารอาคารสงเคราะห์ก็ได้มีดัชนีราคาในช่วงของไตรมาสที่2ออกมาแล้วนะคะแล้วก็บอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงไป อย่างไรบ้างคะดร.คะ
ครับอย่างหนึ่งที่เราเห็นในไตรมาส2นะครับจากผลการสำรวจนะฮะเอาข้อมูลมาทำการวิเคราะห์แล้วก็จัดทำเป็นดัชนีเนี่ยเราพบว่าตัวดัชนีราคาที่ดินเปล่าก่อนการพัฒนาก็ต้องเรียนว่าไม่ใช่เป็นที่ดินที่พัฒนาแล้วนะฮะเป็นที่ดินก่อนการพัฒนาตรงนี้เองเนี่ยเราเห็นนะฮะว่าปีนี้นะครับของไตรมาสที่2เมื่อเทียบกับไตรมาสที่2ของปีที่แล้วเนี่ย พบว่าราคาที่ดินเนี่ยเพิ่มขึ้น 6.2% นะครับอันนี้ก็ต้องถือว่ามีการเพิ่มขึ้นต่อเนื่องแสดงว่าจริงๆแล้วที่ดินเนี่ยมันไม่ได้ลดลงนะครับมันยังมีการเพิ่มขึ้นแม้ว่าเศรษฐกิจจะดีหรือไม่ดีก็ตามนะครับก็เพิ่มขึ้นตลอดนะครับถ้าเรามองย้อนกลับไปเนี่ยตั้งแต่ Q1 ปีที่แล้วเนี่ยจนถึงในส่วนของ Q2 เนี่ยมันก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ 4-5-6% นะครับพอ Q3 Q4 เศรษฐกิจเริ่มดีปุ๊บมันก็ขยับมาเพิ่มเป็น 10% นะครับแล้วก็ Q1 ที่ปีที่ของปีนี้ที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่ม 13% แต่มีรอบนี้แหละมันลดลงว่าขยายตัวเพิ่มขึ้นแค่ 6.6% 6.2% เท่านั้นนะครับอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่สะท้อนว่ามันเริ่มชะลอละพอยิ่งมาดูไตรมาสต่อไตรมาสต่อเนื่องกันให้เห็นความเชื่อมโยงเนี่ย พบเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่ดินมันขยับขึ้นมาเนี่ยนะฮะแล้วเริ่มขยับลงจริงๆเนี่ยเมื่อไตรมาสที่1นะครับเริ่มชะลอลงแต่ตอนนี้เนี่ยการชะลอของไตรมาสต่อไตรมาสเนี่ยของที่ดินเปล่าก่อนการพัฒนาเนี่ยในไตรมาสนี้เนี่ยคือลดลงคือติดลบจากเทียบกับไตรมาสที่แล้วด้วยครับอันนั้นก็เป็นตัวหนึ่งที่สะท้อนนะว่า ราคามันเริ่ม ไม่ได้ขยับแรงแล้วนะครับ
หมายความว่ามีอัตราการเติบโตแต่ว่า เติบโตในอัตราที่ลดลงนะคะถ้าเทียบไตรมาสที่2ของปีนี้กับไตรมาสแรกของปีนี้
ใช่ครับ
2566 ก็คือมีติดลบนะคะ 2.4% ใช่ไหมคะ
2.4% ใช่ครับ ถูกต้องครับอาจารย์
ค่ะก็คือ ค่ะถือว่าเยอะไหมคะติดลบ 2.4%เนี่ยค่ะ
จริงๆจริงๆก็ต้องถือว่ามันก็ปรับเปลี่ยนลงได้บ้างนะครับเพราะว่าพวกนี้เนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงจริงๆราคาที่ดินบางผืนไม่ได้ลดลงนะฮะเพียงแต่ว่า ในภาพรวมของตลาดเนี่ยมันมีการปรับลงทั้งหมดนะครับอยู่เล็กน้อยนะฮะเมื่อเทียบกับไตรมาสที่แล้วนะครับแต่เทียบกับปีก่อนยังขึ้นอยู่นะครับแต่ตรงนี้ จะเรียนอาจารย์ให้เห็นภาพอีกนิดหนึ่งว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าไป ดูในช่วงที่เศรษฐกิจมันร้อนแรงจริงๆนะครับ ก่อนโควิดเนี่ยเราพบว่าแต่ละไตรมาสเนี่ยเพิ่มขึ้นเนี่ย ยอนเยียเนี่ย 14% นะครับ
โอ้
ตอนนี้เนี่ยมันเพิ่ม
ค่ะ
6% ก็ต้องถือว่ายังครึ่งเดียวของที่ช่วงที่มันเคยแบบร้อนแรงนะครับอันนี้ก็ต้องเรียนอาจารย์ว่าอันเนี้ย เป็นจุดหนึ่งที่มันเห็นการชะลอตัวของราคาบ้างนะครับแต่ว่าไม่ได้ลดครับ
ก็หมายความว่าถ้าเทียบกับในภาวะปกติก่อนที่จะเกิดวิกฤตโควิด
อืม
-19 เนี่ยจริงๆแล้วช่วงนั้นราคาที่ดินก็เรียกว่าสูงกว่านี้นะคะ
ใช่ครับ
ถึงเท่าถึงเครื่องสูงกว่านี้
ขึ้น 10% 20%อย่างเงี้ยเยอะเลยฮะทุกๆไตรมาสเลยมันขึ้นนะครับครับผม
อ๋อค่ะ เพราะฉะนั้นกว่าที่จะกลับไปแบบก่อนโควิดเนี่ยก็คงจะต้องรอเศรษฐกิจที่จะฟื้นตัวมากกว่านี้ใช่ไหมคะ
ครับ ว่าจริงๆแล้วถ้าที่ดินมันจะแพงขึ้นก็คือว่าต้องมีคนต้องการใช้ประโยชน์ของมันมันก็จะแพงขึ้นใช่ไหมครับดังนั้นในภาวะที่เศรษฐกิจตอนนี้เนี่ยต้องเรียกได้ว่าเศรษฐกิจยังไม่ได้ฟื้นเต็มที่นะครับมีการชะลอตัวแล้วก็ฟื้นแค่ภาคบริการที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวนะฮะอื่นๆก็ยังไม่ค่อยฟื้นเท่าไหร่อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ที่ดินยังไม่ได้ขึ้นแรงครับ
โอ้ค่ะ หมายถึงว่าตอนนี้ภาวะการฟื้นตัวเศรษฐกิจยังอยู่ในระดับที่เรียกว่าค่อยเป็นค่อยไปคือนี่คือเหตุผลส่วนหนึ่งใช่ไหมคะแต่ว่า
ครับอาจารย์
มีปัจจัยอะไรอื่นอีกไหมคะที่ทำให้ เราจับในประเด็นที่ว่าติดลบแล้วกันนะคะจาก quarter แรกมา quarter ที่2หรือว่าไตรมาสแรกมาสู่ไตรมาสที่2ที่ว่าติดลบ 2.4% ค่ะถ้าคือเทียบกันแบบนี้นี่ก็คือมีปัจจัยอะไร มาทำให้มาฉุดให้เกิดการติดลบอะคะค่ะ
ตรงนี้ผมคิดว่าก็อาจจะเป็น ส่วนหนึ่งเนี่ยก็อาจจะเป็นเกิดจากใน แปลงที่ดินที่มีการซื้อขายในแต่ละช่วงนะครับที่แต่ละไตรมาสเนี่ยก็อาจจะมีการ ปรับตัวขยับกันอยู่บ้างนะครับอันนี้ก็ต้องเรียกว่ามันเป็นเรื่องของก็เรียกถ้าภาษาวิชาการบอกว่าเป็นกลุ่มตัวอย่างที่ใช้ในการทำการวิเคราะห์นะครับมันก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนอยู่บ้างในแต่ละช่วงเวลานะครับแต่ไม่ได้มีนัยสำคัญแต่ทิศทางโดยรวมก็คือยังเติบโตจากปีที่แล้ว
อ๋อ อืมค่ะนะคะคือปัจจัยเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ที่ดินเปล่าหมายถึงว่าสต็อกของบริษัทอสังหาริมทรัพย์ในการที่เรียกว่าเขาเป็น developer ใช่ไหมคะตรงนี้ก็มีส่วนด้วยหรือเปล่าคะที่ว่าอาจจะสต็อกน้อยลง
มีฮะอันนี้มีส่วนฮะเพราะว่าจริงๆแล้วตั้งแต่มีภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างแล้วก็มีการจัดเก็บเต็มอัตราแล้วนะฮะอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เป็นต้นทุนของผู้ประกอบการในการที่จะ เก็บเป็นแลนด์แบงค์นะฮะสมัยก่อนนู้นเลยตอนยังไม่มีภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเนี่ยการเก็บแลนด์แบงค์เนี่ยไม่ได้เสียอะไรนะครับอันนั้นก็เป็นตัวหนึ่งที่เขามีการซื้อเก็บตอนนี้ถ้าเก็บเนี่ยเราไม่ได้มีแผนการใช้ชัดเจนเนี่ยอันนี้จะต้องเริ่มนะครับก็เรียกว่า เริ่มจ่ายภาษีละนะครับซึ่งจริงๆก็แต่ละปีถ้า เราเก็บไว้นานเราก็ต้องยิ่งจ่ายแพงขึ้นนะฮะตามอัตราภาษีที่เขากำหนดขึ้นอันที่สองนี่ผมคิดว่า จริงๆแล้วในภาวะที่ เศรษฐกิจไม่ค่อยดียอดขายต่างๆเนี่ยอาจจะดูมีการปรับลดลงบ้างในช่วงของ ปีนี้นะฮะทั้งไตรมาส 1 2เนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผู้ประกอบการเห็นเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นการวางแผนให้ค่อนข้าง มีประสิทธิภาพดังนั้นเนี่ยการซื้อที่ดินแต่ละที่เนี่ยต้องมีโปรเจกต์รองรับแล้วนะครับ
อืม
อันนี้ก็เลยทำให้จริงๆแล้วการซื้อที่เนี่ย ไม่ต้องเอาเงินไปจมนะฮะเอาเงินเนี่ยไปซื้อที่เนี่ยมาทำเป็นสภาพคล่องของบริษัทเนี่ยอันนี้จะทำให้บริษัทเนี่ยได้ เรียกว่าได้มีความมั่นคงมีสภาพคล่องที่ดีแล้วก็คิดว่าใช้เงินทุนอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยนะครับ
ค่ะแล้วที่ดินเปล่าที่มีอยู่ก็ช่วงนี้ก็อาจจะขายไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ยถ้ามีแบบว่าเก็บไว้นานๆสต็อกหลายๆเยอะๆเนี่ยต่อไปถ้าเกิดมองในแง่ของ demand supply เนี่ยนะคะก็อาจจะไม่รู้ว่าราคาที่ดินจะเป็นยังไงนะถ้าเกิดว่ามันมี supply เยอะเนี่ยนะคะแล้วก็อาจจะ demand มันน้อยเนี่ยก็ราคาที่ดินก็อาจจะดิ่งลงกว่านี้ก็เป็นไปได้อันนั้นหมายถึงอนาคตนะคะนี่คือคิดต่อไป
อ๋อครับ
นะคะ
ฮะ ครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วราคาที่ดินในบ้านเราไม่ค่อยลดนะครับ ก็จะมีการเพิ่มขึ้นในทุกๆปีนะครับ
อ๋อ อืม
แม้กระทั่งช่วงโควิดยังขึ้นเลยครับอาจารย์ขนาด การพัฒนา โครงการใหม่ๆทางด้านอสังหาเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะครับก็ยังเพิ่มนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วใน อาจจะแตกต่างกันในบางประเทศนะครับที่
อันนี้เพราะ อะไรอะคะที่ ไม่
ที่ดินมันลด
ตกลงมาเพราะอะไรนะคะค่ะ แม้ว่าตะกี้ที่ดรพูดว่ายังไงก็คือมันตก
จริงๆแล้ว ต่อครับ ยังไงยังไงก็ไม่ลดใช่ไหมครับอาจารย์ฮะ
ใช่ค่ะค่ะ
ฮะอันนี้ก็จริงๆเป็นเพราะว่า ความต้องการในเรื่องของการใช้ที่ดินเนี่ยยังมีอยู่เยอะนะครับแล้วก็ที่ดินที่มีทำเลที่เหมาะสมมีที่ตั้งที่เหมาะสมเนี่ยก็เป็นเรื่องที่
อ๋อ
ผู้ประกอบการเองนะครับทางอสังหาริมทรัพย์เนี่ยก็คงจะมองหาที่ดินตรงนี้อยู่ครับอีกอย่างหนึ่งในกรณีของ
อืม
บางพื้นที่นะครับที่มีการกำหนด ข้อกำหนดการใช้ที่ดินต่างๆที่อาจจะทำให้ เกิดข้อจำกัดในการใช้ที่ดินเนี่ยก็ทำให้ที่ดินที่เหลืออยู่เนี่ยมีคนที่ต้องการซื้อแล้วก็ราคามันก็จะแพงขึ้นนะครับเพราะว่ามีความต้องการตรงนี้เองครับอาจารย์
ค่ะยังไงถ้าเป็นที่ดินผืนสวยๆนะคะราคาก็คงขยับขึ้นตลอดนะคะเพราะว่ามันก็จะเป็นผล
ใช่ครับ
กับการนำไปพัฒนาแล้วก็อาจจะทำให้มีมูลค่าเพิ่มสูงนะคะค่ะทีนี้ค่ะ
ใช่ใช่ ใช่ฮะ
คงซื้อที่ดินไปสต็อกกันไม่ไหวนะช่วงนี้ ถ้าจะไปปลูกกล้วยเนี่ยสรรพากรก็เริ่มตามทันแล้วใช่ไหมคะตอนนี้ <laughs> เห็นที่ดินว่างเปล่าหลายที่ก็แบบปลูกกล้วยกันเยอะมากเลยนะคะอ่า
ทาง อ่าเพราะว่าทางท้องถิ่นเนี่ยเขาก็คงจะมาดูกันแล้วฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเจตนารมณ์ในการใช้เนี่ยคืออะไรกันแน่เพราะว่าจะ
ค่ะ
ที่ดินกลางใจกลางเมืองเนี่ยมาปลูกกล้วย ปลูกผักเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ตอบวัตถุประสงค์ตรงนั้นนะครับก็ทำให้ค่าผักแพงค่ากล้วยแพงมากเลยนะครับต้นทุนที่ดินเนี่ยครับ
ใช่ค่ะเคยเห็นแปลงที่ดินแถวแถวเอกมัยปลูกกล้วยเนี่ยค่ะ
ใช่ครับ
ก็เรียกว่าเป็นสิ่งที่ผิดปกติแล้วนะคะก่อนน่าจะตามทันแล้วนะคะทีนี้ถ้าเรามาดูถึงเรื่องของอสังหาค่ะในเมื่อราคาที่ดินเป็นอย่างที่ดรได้เรียนมาแล้วเนี่ยนะคะจะมีผลในเรื่องของราคาอสังหา
อ่า อืม
มีผลต่ออสังหายังไงบ้างคะไม่ว่าจะเป็นบ้านคอนโดอะไรต่างๆเนี่ยค่ะ
อันนี้ต้องเรียนอาจารย์อย่างนี้ยครับว่าพอปัจจัยที่ดินเนี่ยมันปรับเพิ่มใช่ไหมครับนี่เรามาดูดัชนีตัวราคาที่อยู่อาศัยนะฮะทั้งที่เป็นบ้านจัดสรรแล้วก็ในส่วนของคอนโดมิเนียมเนี่ยก็พบว่าดัชนีราคาเนี่ยมันก็มีการปรับตัวขึ้นตามด้วยเช่นกันนะครับอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เห็นนะฮะว่าราคาที่อยู่อาศัยเนี่ยก็มีการปรับเพิ่มตามราคาที่ดินที่เพิ่มขึ้นนะครับ
ค่ะ
จริงๆต้องเรียนว่าราคาที่อยู่อาศัยเนี่ยอาจจะปรับขึ้นในเปอร์เซ็นต์ที่น้อยกว่านะครับแต่ว่าอะไรรู้ไหมฮะแต่ว่า
ค่ะ
อันนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าทางผู้ประกอบการเองเนี่ยก็ยังไม่ค่อยกล้าขึ้นราคาเท่าไหร่เนื่องจากว่ากำลังซื้อเนี่ยยังไม่ค่อยแข็งแรงนะครับการปรับขึ้นไปเต็มที่เนี่ยก็อาจจะทำให้ขายยากนะครับอันนั้นก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ผู้ประกอบการเอง absorb ราคา absorb ต้นทุนตรงนี้ไปนะครับทำให้ราคาเนี่ยไม่ได้ปรับขึ้นมากแต่โดยรวมก็คือที่ดินปรับเพิ่ม ราคาต้นทุนเพิ่มกระทบต่อ การผลิตที่อยู่อาศัยที่อยู่อาศัยก็ปรับราคาเพิ่มขึ้นนะครับแต่ปรับได้ไม่ทั้งหมดเท่าที่ราคาที่ดินเพิ่มขึ้นเท่านั้นเอง
ค่ะเพราะตอนนี้กำลังซื้อก็คงจะอ่อนแรงนะคะนี่ครัวเรือน
ใช่ครับใช่ครับ
เราก็ทะยานไปสู่ 90% ของ GDP แล้วนะคะในขณะนี้ก็อาจจะมีผลต่อ
ลุไปแล้วฮะอาจารย์
คะ
ทะลุ 90% ไปแล้วฮะแต่ว่าการคำนวณใหม่
ทะลุ 90% ไปแล้ว
ใช่การคำนวณใหม่ของธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยคำนวณแล้วเป็น
ค่ะ
90 กว่าเปอร์เซ็นต์ 90 ต้นๆนิดหน่อย
90 ต้นๆทะลุ
นะ
90 ไปเรียบร้อยถือว่าเป็นเรื่องที่
เรา 90
ซีเรียสมากๆเลยนะคะสำหรับหนี้ครัวเรือนก็
ใช่ครับอาจารย์
จะมีผลต่อกำลังซื้อที่นี้ ในส่วนเรื่องปัจจุบันทันด่วนอย่างเคสกรณีของ ที่แอสตันอโศกค่ะ อันนี้คือเป็นคอนโดมิเนียมสูงตั้ง 51 ชั้นใช่ไหมแล้วก็มีกรณีพิพาทแล้วก็ในที่สุดศาลก็สั่งให้ มีคำพิพากษาเพิกถอนใบอนุญาตเนี่ยค่ะอันนี้จะไปลดความเชื่อมั่น ในการซื้ออสังหาในการซื้อคอนโดมากน้อยแค่ไหนยังไงคะ
ครับก็จริงๆอันนี้ก็ต้องเรียนว่าอย่างเงี้ยฮะว่าเคสนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นเคสที่ไม่ได้เกิดขึ้นทั่วไปนะครับ
อืม
จริงๆแล้วผมคิดว่าก็อาจจะทำให้เกิดข้อกังขานะครับของผู้ซื้อเนี่ยอยู่บ้างว่าโปรเจกต์ที่ตัวเองตัดสินใจจะซื้อเนี่ยจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้หรือเปล่านะอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าความเชื่อมั่น ต่อผู้ประกอบการเนี่ยก็อาจจะน้อยลงไปบ้างนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย
อืม
เคสนี้ผมเรียนว่าเป็นอุทาหรณ์ของทั้งสองส่วนนะครับทั้งผู้ประกอบการเองและราชการเองนะครับเพราะว่าเคสนี้เนี่ยได้รับอนุญาตถูกต้องหมดนะครับเพียงแต่ว่าวิธีการเอาไป declare เรื่องของประโยชน์เรื่องของที่ดินทางเข้าต่างๆเนี่ยอาจจะไม่ได้สอดคล้องกับการตีความของ ในปัจจุบันนะครับแต่ตอนนั้นเนี่ยก็อนุญาตผ่านไปหมดนะฮะอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ผมคิดว่าผู้ประกอบการเองเนี่ยก็อาจจะต้องศึกษาในรายละเอียดแล้วก็ดูนะครับคำพิพากษาตรงนี้เนี่ยเป็นบรรทัดฐานอันใหม่ที่บอกว่าที่ดินที่จะใช้สำหรับ ในการคำนวณความสูงเนี่ยควรจะเป็นอย่างไรครับอันนั้นก็เป็นตัวหนึ่งครับในทางส่วนของราชการเองผมคิดว่าก็คงต้องสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนด้วยว่าถ้าได้รับอนุญาตปลูกสร้างแล้วเนี่ยแสดงว่ามันต้องถูกกฎหมายละนะครับไม่ใช่ว่าเราบอกว่าผิดกฎหมายภายหลังเนี่ยอันนี้ก็ไม่น่าจะเป็นแบบนั้นนะครับซึ่งอันนี้ก็ทำให้คนเนี่ยเกิดความกังขานะครับแต่ผมเชื่อว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยก็จะผ่านไปแล้วก็ผมเชื่อว่าประชาชนก็จะเรียนรู้ที่จะสอบถามรายละเอียดโครงการต่างๆให้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ความเชื่อมั่นจะค่อยๆกลับคืนมาครับ
ก็จะไม่แฟร์กับผู้บริโภคนะเพราะว่าผู้บริโภคเข้าไปอยู่แล้วโอ้โหแบบหลายเปอร์เซ็นต์มากแล้วนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
500กว่าหลังคาเรือนกว่านะคะกว่า
ใช่ครับ ใช่ครับ
อาคารที่ก็เรียกเป็นห้องนะก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะก็อาจจะกระชากความเชื่อมั่นได้บ้างเหมือนกันนะในการที่จะต้องเลือกเฟ้นมากขึ้นในระยะต่อไปอยากให้ทางดร.เปิดมุมมองหน่อยว่าในช่วงไตรมาสสุดท้ายเนี่ยในช่วงครึ่งปีหลังค่ะยังไม่ไตรมาสสุดท้ายนะคะมองอสังหายังไงคะจะยังคงเติบโตได้แค่ไหนตอนนี้รัฐบาลก็
ใช่ครับ
ยังจัดตั้งไม่ได้นะคะแล้วก็ ยังไม่รู้ว่าจะตั้งได้เมื่อไหร่เนี่ยก็อาจจะทำให้ความเชื่อมั่นต่างๆลดลงไปเยอะแค่ไหนยังไงคะ ค่ะ
ก่อนไปถึงตรงนั้นเนี่ยผมอยากจะให้อาจารย์ดู ตัวเลขของสอง quarter ที่ผ่านมาก่อนนะครับอันนี้ก็จะเห็นตัวเลขแรกที่เราเห็น หลังจากสิ้น quarter ที่2นะครับของปี ของปี666เนี่ยนะครับเราพบว่าตอนนี้เนี่ย ตัวเลขการโอนกรรมสิทธิ์นะครับก็ น่าจะ ติดลบไปนิดหน่อยนะครับใน quarter ที่ 2นะครับแสดงว่าจริงๆแล้วปีที่แล้วเนี่ยมันมาแรงพอมาแรงปุ๊บเนี่ย
อืม ค่ะ
เกิดการโอนกรรมสิทธิ์ค่อนข้างดี พอ quarter ที่1มันเริ่มยังมีโมเมนตัมของปี65อยู่แต่พอปี quarter ที่2ปุ๊บเนี่ยโมเมนตัมมันเริ่มแผ่วแล้วนะครับอันนี้ก็จะเห็นนะครับว่าแผ่วจริงๆนะครับยอดขายเองเนี่ยทั้งบ้านและคอนโดเนี่ยก็ต้องถือว่า
อืม
ก็มีการแผ่วลงนะครับใน quarter ที่2ด้วยเช่นกันนะครับโดยเฉพาะคอนโดเนี่ยมีการแผ่วลงค่อนข้างเยอะนะครับอันนั้นก็เป็นผลกระทบที่อันหนึ่งที่เราเห็นนะครับจากตัวไม่ว่าจะเป็นมาตรการ LTV ดอกเบี้ยขาขึ้นตอนนี้ขึ้นมาแล้วร่วมๆ 1% ละนะครับประมาณ 1% ละนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ปัจจัยลบพวกนี้กระทำต่อ ภาคธุรกิจอสังหาเนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะครับในตอนนี้ทีนี้ครึ่งปีหลังจะเป็นยังไงเนี่ยอย่างแรกเลยนะครับเรามาดูปัจจัยก่อนนะว่ามีสัญญาณบวกอะไรบ้างเรายังไม่เห็นสัญญาณบวกชัดเจนในเชิงของนโยบายนะครับ เรายังไม่เห็นนะครับยังคงเป็นนโยบายเดิมๆยังมีการควบคุมการ เรื่อง LTV อยู่นะครับคอนโดไปยากนะครับอันนี้ก็ต้องยอมรับนะครับเพราะว่าคนซื้อคอนโดเนี่ยซื้อเป็นหลังที่2ซื้อเพื่อการลงทุนเนี่ยพวกนี้เยอะนะครับอันที่2เนี่ยดอกเบี้ยขึ้นเพราะฉะนั้นคนมองเวลามองหาการลงทุนแต่ก่อนดอกเบี้ยต่ำเนี่ยเขาจะมองหาการลงทุนไปที่อสังหาบ้างไปที่การลงทุนทองคำหรืออะไรต่างๆนี้ตอนนี้เนี่ยดอกเบี้ยเริ่มขึ้นคนเริ่มปรับพอร์ตการลงทุนในเงินเก็บของตนเองเนี่ยไปสู่เรื่องอื่นด้วยนะครับการซื้ออสังหาก็ยังเป็นคำถามว่ายังไปได้ไหมเพราะว่าผลตอบแทนยังดีอยู่เท่าเดิมไหมเพราะค่าเช่าขึ้นไม่ได้นะครับเพราะว่าคนยังไม่พร้อมนะฮะดังนั้นเนี่ยผลตอบแทนของพวกนี้เนี่ยก็ไม่ได้กว่าชดเชยในส่วนที่เคยได้รับนะฮะอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งนะครับ อย่างที่3เนี่ย เศรษฐกิจฟื้นตัวจริงไหมฟื้นตัวอย่างไรนะครับอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ต้องยอมรับว่าเราได้รัฐบาลช้า
อืม
งบประมาณที่จะเข้าสู่ระบบในการลงทุนของรัฐบาลเนี่ยหลายแสนล้านครับก็จะต้องช้าไปด้วยนะเม็ดเงินพวกนี้เนี่ยเราทำอย่างไรกับมันได้นะครับเราก็ต้องรอจนกว่าพรบงบประมาณออกถามว่าปีนี้เสร็จไหม
อืม
ไม่เสร็จนะครับปีนี้ไม่น่าจะเสร็จงบประมาณไม่น่าจะออกมาทันนะครับ
โอ้ ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยก็เป็นไปได้ว่าเม็ดเงินที่จะเป็นปีงบประมาณปี67เนี่ยนะครับที่กำลังจะเริ่มในตุลาคมเนี่ยนะครับ ยังไม่มีงบลงทุนของภาครัฐลงไปได้เพราะพรบงบประมาณยังไม่เสร็จต้องรอไปถึงต้นปีหน้ากว่าจะได้
โอ้
อาจารย์ก็ลองนึกภาพว่า
งั้นก็ไม่มี งบจะมากระตุ้นเศรษฐกิจกระตุ้นการ invest อะไรต่างๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับค่ะ
อืม
แล้วเราถ้ายิ่งได้รัฐบาลช้าออกไปเมื่อไหร่มาตรการที่จะมากระตุ้นภาคอสังหาเพื่อให้สร้างเศรษฐกิจในภาพรวมให้ขยายตัวขึ้นเนี่ยก็ยิ่งช้าออกไปนะครับเราก็มองว่าจริงๆแล้วปีนี้ถ้าเทียบกับปีที่แล้วนะครับก็ต้องบอกว่าเราเห็นตัวเลขน่าจะติดลบนะฮะอัตราการขยายตัวติดลบแน่นอนนะครับปีนี้ติดลบเท่าไหร่นะฮะซึ่งเดิมเนี่ยผมเคยคาดการณ์ไว้ว่า
ค่ะ อ๋อ อ๋อ
ในส่วนของการโอนกรรมสิทธิ์อาจจะติดลบประมาณ 10% ในเชิงจำนวนหน่วย นะฮะแล้วก็ประมาณสัก 4-5% ในเชิงมูลค่าการโอนนะครับ แต่ว่าพอเป็นสถานการณ์นี้เนี่ยผมคิดว่าอาจจะต้องทบทวน ตัวเลขของ การโอนกรรมสิทธิ์ละนะครับว่าควรจะเป็นเม็ดเงินเท่าไหร่นะครับอันนี้คิดว่าน่าจะลดลงอาจจะมากกว่าที่เคยคาดการไว้นะครับเพราะดอกเบี้ยก็ขึ้นค่อนข้างแรงแล้ว
ก็คือโดยสรุปว่าในปีนี้นะคะภาคอสังหาอัตราการเติบโตก็คงจะติดลบถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับอาจารย์
ค่ะนะคะ
อันนี้ก็ค่อนข้างชัดเจน
วันนี้ ค่อนข้างชัดเจนเลยนะคะเพราะว่าปัจจัยลบเยอะไปหมดเลยค่ะวันนี้ก็เรียกได้ว่าชัดเจนเช่นเดียวกันสำหรับใครที่เรียกว่าจะลงทุนในอสังหาหรือว่าใครที่จะมาเกี่ยวข้องกับภาคอสังหาเนี่ยก็เรียกว่าฟังบทวิเคราะห์จากดร.วิชัยแล้วก็สามารถนำไปตัดสินใจได้เลยอ่ะนะคะวันนี้ก็ขอบพระคุณดร.มากเลยนะคะที่มาร่วมรายการค่ะ ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ยินดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับลาแล้วครับอาจารย์ครับ